ดด 11, 11ค,ครับวันนี้ก็เป็นการมาร่วมถแถลงข่าวของงานที่น่าจะอลังการที่สุดแห่งปีของ l a z a ด้ครับเป็น l a z a ด้า1 1 1แล้วเราก็ยังกำลังอยู่กันที่ l a z a ด้าเ e n น y ี้สเปครับเป็นพื้นที่จัดงานที่ลานพักคารากอนมีิงแต่วันนี้ครับ10-11-12-3สวันครับอย่างต่อก็มีโค้ดพิเศษสำหรับแน่นอนครับผม,มถ้าใครใจดีและมีเวลาขึ้นให้ด้วยต่อ11 11โค้ด <laughs> ขอบคุณครับนี่ไม่สะกดด้วยสตอนนี้สีหน้าพี่ทุกคนคือไม่มีใครคิดจะขึ้นให้เลย T O R 1 1ึ่ง C O D E ครับเนาะปอใจเนาะต่อครับก็จริงๆแล้วในฐานะที่ผมเป็นแบบเออ a m b a สเดอร์ในฝั่งอิเล็กทรอนิกส์ต่อให้เขาจะมา Team Beauty เราก็จะยังยืนหยัดว่าอิเล็กทรอนิกส์ก็คุ้มนะครับ หลากหลายแน่นอนไม่ว่าจะแกดเจ็ตของแต่งบ้านรวมถึงอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆบอกเลยว่าในแอป Lazada ตอนนี้มันเพิ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็บอกเลยว่าที่เขาบอกว่ามันยิ่งลดเยอะครับเวลาของมันชิ้นใหญ่ๆอย่า,ยยางพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรเงี้ยซื้อเหอะมันแบบมันแบบเนี่ยดูหน้าผมน่าเข้าใจอ่ะว่ามันค้มอะไอย่างเ้ยไต่อฝา ฝากด้ยนะครับสำหรับแคมเปญลาซาด้า11/11นะครับผมเป็นแคมเปญที่ใหญ่ที่สุดแห่งปีอลังการที่สุดแห่งปีแล้วก็มีส่วนลดมากมายแล้วก็อยากให้มาร่วมกันทำกิจกรรมต่างๆทั้งที่นั่งงานใน Lazada 11/11 Trendy Space นะครับผมรวมถึงการช้อปสุดคุ้มนะครับผมที่แอป l a z a d a รวมถึงใครที่ไม่ได้มาที่ Trendy Space ก็สามารถดูไลฟ์ได้ใน Last Life นะครับผมแล้วก็มีอีกเยอะมาก ฝากพรุ่งนี้11.11ช่วยกันปั่นเทรนด์นะครับผม Lazada 11.11 TH ไปด้วยกันบอกเลยว่าพวกเราจะมาสร้างความสุขให้คนแน่นอนครับต่อมาล่าสุดมีภาพออกมาแล้วกับยาย่าเป็นฟิตติ้งภาพจากผมเนี่ยนะครับภาพฟิตติ้งอ๋อฟิตติ้งครับออกมาแล้วหลังที่วันนั้นพูดไปยังไม่มีภาพเราววันนี้มีภาพแล้วครับเป็นไปเช็คฟีดแบ็กจากแฟนยังไงบ้างจริงจริงเช็คฟีดแบ็กจากพวกพี่ก่อนก็น่าจะดีงั้นพวกพี่เห็นว่าไงไงพาละฮะ ฮือฮานี่แบบว่าดีโอเคอ่าทุกคนที่ดูอยู่พวกพี่เขาฮือฮานะครับแล้วขอ้เช็คเองยแบบอมเมนต์อะไรก็ก็เช็คครับเพราะว่าตื่นเต้นแล้วก็มันมันเป็นแกีตด้วยด้วยทีมนี้ด้วยเป็นแบบผู้จัดที่เป็นพี่สาวที่เราสนิทได้นักแสดงที่เรารู้สึกเ e s p e คเขาภุ่มกับที่ภาพชัดมากๆแล้วก็น่ารักด้วยในกองก็ดีใจครับที่ภาพมันออกมาแล้วก็ จริงๆแล้วอ่ะผมจะปล่อยภาพเขาเรียกอะไรอ่ะเวิร์กช็อปตั้งแต่วันที่ลงที่พวกเขาลงแล้วแต่ผมติดลงงานมันก็เลยดีเลยใช่ครับแค่นั้นเองครับมีความสุขดีครับจะไงบ้างกับการร่วมงานจาต่อไปทาปลายเลยก็ไม่ไม่ยากอย่างที่คิดและไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดครับเพราะว่า สุดท้ายแล้วตอนแรกเราคิดว่าเราจะไม่เกรงกันเพราะว่าเราก็เจอกันทั้งงานพรีเซนเตอร์อีเวนต์ต่างๆในทุกๆปีอยู่แล้วแต่ว่าสรุปก็คือเก่งตั้งแต่เวิร์กช็อปใช่แต่ก็เหมือนจะทะลุกำแพงกันได้แล้วครับแล้วก็เหมือนผมว่าพี่ยาไม่ค่อยมีปัญหาผมอ่ะจะเหนื่อยกว่าเพราะว่าเล่นละครไม่เท่าเขาแล้วก็บวกกับพอมันมีความ vintage, วินเทจเราจะไม่ใช่คำว่าพีเรียนเนาะแต่มันก็มีจังหวะเฉพาะบางอย่างที่แบบ ไม่คุ้นชินสำหรับผมใช้คํานี้แล้วกันไม่อยากใช้คําว่ายากเพราะว่ายากแล้วมันดูเข้าถึงยากมันง่ายแหละแต่มันไม่ชินครับผมก็พยายามแล้วครับเพราะว่าชิวแรกเราก็เจอแบบแดรหลอกแบบสี่หน้าเอีอะแล้วผมพูดคนเดียวแล้วฝนตกอีกถ่ายไม่เสร็จอีกจะลองไห้ใช่แต่ว่า ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมแฮปปี้นะเพราะว่าพอมันพอมันเป็นโปรเจกต์ที่เป็นมูดโรแมนติกอะครับรู้สึกว่าดีใจที่ได้ทำโปรเจกต์อะไรที่คนน่าจะยิมยิมได้มีความสุขที่แบบที่ผ่านมาเรื่องที่เรารับมันจะดูเครียดเรื่องคาแรคเตอร์เรื่องอะไรฉันว่าเรื่องนี้มันกดท้ายลงใช,ใช่แล้วคนก็ชอบเข้าใจผิดว่าเราอะต้องรับแต่บทเครียด <laughs> แล้วก็พยายามพูดแล้วพูดอ,อีกว่าไม่ได้เครียดบแบบแค่มันชาเลนจ์ก็เลยเล่นบอกเลยว่ามันมีวิธีชาเลนจ์ที่ไม่เครียดเหมือนกัน แต่หมายถึงว่าไม่ได้แปลว่าเรื่องมันไม่มีอะไรนะเรื่องมันมีอะไรมากเลยแหละแต่ว่าแค่เราไม่ได้กําลังพาคุณไปสู่โลกแห่งความจริงจังหรือความเครียดอะไรอย่างเงี้ยตลาดคนเล่นกับพอพอมาได้ของแอร์เนี่ยเขาถึงเขาเครียดนะต่อเราไม่เครียดหรอไม่เลยเขาใจดีเขาใจดีพูดตรงๆนะไม่ตรงรีวิวเลยครับผมก็ไม่รู้ว่าทําไมแต่สำหรับผมคือน่ารักมากใจดีมากถามไทยตลอดยังไม่ได้เริ่มหรือเปล่า เริ่มแล้วเริ่มเริ่มเริ่มเนี่ยวีคแรกวีคแรกถ่ายเสร็จแล้วครับแต่แต่เราเห็นแบบว่าต่อต่อกับพี่แอนพี่แอนมันจะโหเขาไม่โหนคนอะเข้าใจผิดไม่เขายังไม่ได้ออกยังไม่แบบโหนยังไม่แบบยังไม่ได้ข่าแบบว่ามันด่าสนิทกับพี่แอนก็เลยรู้สึกว่าเราไม่ได้มีหรือเพราะว่าเราหงายการ์ดก่อนตั้งแต่วันแรกหมายถึงว่าเราไม่รอให้เขาชาร์จเราเราชาร์จเขาก่อนเลยไม่แต่มันเป็นสูตรผมหมายถึงว่าผมรู้สึกว่าผมชาร์จ ชาร์จทีมตั้งแต่แรกมากกว่าเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นการทําง,งานร่วมกันเราเราไม่ได้รู้สึกว่าเราเป็นนักสแสดงเราเป็นทีมเขานั่นแหละถ้า<ม>เราจะเขียนรีวิวใหม่ก็ต<ม>้องร,รีวิวใหม่ที่แอนใหม่ส่วนเราผมผมว่าเขาใจดีแล้วก็ข้อดีที่สุดที่เจอตอนนี้ก็คือทุกความหวังดีของเขาอะมันดูออกว่าเขากําลังทําเพื่อโปรเจกต์นั่นแปลว่าพี่คนนี้มีแพชชั่นกับโปรเจกต์ตัวเองมากๆใช่ดีครับ เพราะว่าไม่มีเรากับพี่แอนค่อนข้างตรงกันก็เลยเข้าใจมุมเราเกิดวันจันทร์เหมือนกันไงมีหลายสิ่งกันก็คืออาจจะลบภาพไปเลยที่คนมองพี่แอนโดยต่อยืนจังไม่ผมพูดจริงหมายถึงว่าเขาแค่จริงจังหรือเปล่าแล้วหมายถึงว่าพอผมจริงจังอ่ะผมก็ไม่รู้สึกว่าความจริงจังนั้นมันโหดอ่๋อว่าเราจริงจังกว่าเขาอันนี้บอกไม่ได้เดี๋ยวคนหาว่าผมเครียดอีกพี่ผมไม่ได้เครียดผมชิลใช่ค มล้วเราปิดมามันได้แบบผ่อนคลายแล้วใช่ไหมคะผมไม่ได้ปิดอะไรเลยผมบอกแล้วผมไม่ได้ปิดแต่ผมแค่รู้สึกว่าผมไม่ได้มีความจําเป็นจะต้องพูดเพราะมันไม่ใช่เรื่องของเราแล้วก็สัมภาษณ์อ่ะไม่ได้ดูนะครับเพราะฉะนั้นก็ยิ่งไม่มีความคิดเห็นก็ไปใหญ่แล้วก็ไม่ต้องเปิดคลิปนะใช่ไหมเออไม่ต้องไม่มีเอนะ ให้ผมทํางานผมเถอะเราก็เนาะเดือนนี้ก็จะไม่มีวันว่างอยู่แล้วให้โอกาสกันหน่อยไม่แต่ผมรู้สึกว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันดีเสมอครับไม่ว่ามันจะออกทางไหนแต่ก็รู้สึกว่าจริงๆมันมันไม่มันเป็นเรื่องที่ชิลมากแล้วมันไม่ใช่เรื่องของเราไม่ใช่แค่เราเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องของเราตัวหมายถึงว่าเราก็ปล่อยให้มันเป็นตามธรรมชาติน่าจะดีกว่าไม่ใช่ไม่ใช่โอ้รักที่สดไม่ ไม่หมายถึงว่ามัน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 เป็นแบบความคิดเห็นส่วนตัวแหละว่าแบบหมายถึงว่าถ้าเราคิดแทนเป็นเรื่องของเราเองเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็เป็นเรื่องของคนสองคนอะไรอย่างเงี้ยก่อนหน้านี้นนท์นก็มีมาปรึกษานะคะว่าเขาจะเอาไปพูดออะไรยังไงดีนนท์เ,เ,นนเคยปรึกษาผมแต่ผมขอไม่บอกว่าเรื่องอะไรครับแต่คนก็บอกว่าเราก็เปิดเป็นที่ปรึกษาให้กับท่านฟันที่แรมเนี่ยนะค่ะ เ,นนาาเอาจริงทุกคนน่ะคิดมาก <c oughs> คือคนเราไม่ได้เป็นจะต้องปรึกษาเรื่องความรักตลอดเวลาแล้วพี่มนุษย์เราทุกคนสามารถรักคนอื่นเป็นด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขามาปรึกษาเราอ่ะมันอาจจะไม่เกี่ยวเรื่องของเขาเลยหมายไปเรื่องอื่นเช่นแบบพี่ครับผมสนใจอยากชวนพี่เล่นซีรีส์อาจจะเป็นเงนันก็ได้ใครจะรูะ้ฮะถูกไหม,มอะไรครับ เน่ยเอาเยอะเอาเย้ะไม่มีสปอยแล้วกันครับเดี๋ยวถ้าเกิดมันเดี๋ยวถ้ามันออกมามันก็เท่ากับสปอยเองฮะแต่ถ้ามันยังไม่ออกมาก็ไม่เท่ากับสปอยครับแล้วพอเปิดลายคนก็แบบแฮปปี้ชื่นชมูนนนั่นเป็นเรื่องที่ดีผมรู้สึกว่าการที่เราคนเราเจอความรักที่ดีไม่ว่าจะคู่ของใครก็ตามเราควรจะได้รับแรงซัพพอร์ตเพราะว่าจริงๆแล้วการที่ทุกคนมีความรักที่ดีมันเป็นเรื่องที่ดีครับ มันมีใครอยากได้ความรักไม่ดีหรือเปล่าใช่ไหมใช่ก็เรียกว่าเรายินดีกับพี่สาวของเราเนาะที่แบบว่านี้เขาให้ความสุ่งแรงนี้คือชื่อพาาหัวหรือเปล่าไม่รู้ทันที่จะลอยเลยต่อไม่เราสบตากันจนผมจับทางพี่ได้มนั่นแหละชอบตั้งพาาหัวจากคำถามไม่รู้ครับหมายถึงว่าผมรู้สึกว่าตั้งแต่อีเวนต์รอบที่แล้ว ก็แอบกลัวเหมือนกันว่าตัวเองจะพูดมากไปเพราะสุดท้ายมันไม่ใช่มันไม่ใช่ชีวิตเราเรากลัวเหมือนกันนะอันนั้นอ่ะยังดีที่พี่เราเขาโอเคอยู่เราไม่รู้ว่าเดี๋ยวเราพูดเยอะๆเดี๋ยวเขาไม่โอเคมันจะไม่ดีให้ผมรักษาเชั่อนั้นดีไว้กับทุกคนเถอะแต่อย่างไรมันก็เป็นีดแบษที่ดีว่าเราก็ไม่ได้แบบไปพูดพัดกิงอะไรบ้างใช่วันนี้เราเลยไม่ค่อยอยากเรื่องนี้ยงเท่าไหร่พี่คิดว่ามีครั้งไหนผมอยากพูดเหรอครับ <laughs> นี่ถ้าผมไม่รักพวกพี่ผมไม่ตอบหรอกฮะเนี่ยพลาดหัวเลยรักนักข่าวขนาดไหนพลาดไปเลยแสดงว่าหลังจากที่เขาที่แล้วตอบให้สัมภาษณ์ไปก็ได้ฟินจากที่แอ้วใส่ตรงมาเลยเขาใส่ตรงมาแล้วขอนลุกอย่างนี้เลยจริงชื่อขึ้นปั๊บครึบหลังจากสัมภาษณ์แล้วเขาท้องอะไรหรอไม่คือตอนนั้นน่ะเราก็ตอบด้วยอินสติ้งอ่ะมันสัญชาตญาณมากๆแล้วผมรู้สึกว่าเออ ไม่น่าพูดอะไรไม่ดีหรอกมั้งแต่แบบพอได้ยินได้เห็นชื่อเขาอ่ะมันมีความไม่แน่ใจคือว่าวยมีอะไรหรือเปล่าเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พี่พี่อะเขาไม่เคยถามเขาไม่แต่สุดท้ายก็คือเขาไม่รับสายผมมขอโทรไปพักพี่เบิร์ดเดย์เขาแค่นั้นแต่เขาโทรมาเราคุยกันเออคิดไปเองไม่แต่มีคุยเรื่องสัมภาษณ์นิดหน่อยแต่ไม่ลงดีเทลแล้วกันเนาะอ๋อก็ยังว่าไมยินดีอ่ะนะดีเนาะไม่ใช่เรื่องของผมค่ะ แน่เจ้าให้ได้เลยนะได้ข่านหัวแล้วพอแล้วโอเค okay, ขอบคุณทุกค่านดีกว่าเนาะดีกว่า